สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้มาเจอกันวันเสาร์นะคะในช่วงเช้าแบบนี้เนี่ยมีไอเดียหนึ่งนะคะที่จะมาเล่าสู่กันฟังในเรื่องของการเปรียบเทียบเรื่องของรายได้นะคะก็จะมีหลายท่านนะคะ ตอนนี้ออกจากงานประจำใช่ไหมคะจากที่เคยได้เงินเดือนนะคะมาทำการค้าขายขายออนไลน์โน่นนี่โน่นนั่นโอ้ได้เดือนเป็นแสนเลยแต่ว่า ก็จะมีทางแฟนเพจติดต่อมาว่าผมก็ออกมาขายออนไลน์ขายได้ดีเลยครูอัดแต่ว่าเงินไม่เหลือเลยเราจะจดเราจะดูเราจะควบคุมอะไรยังไงดีนะคะวันนี้ก็เลยเดี๋ยวมีไอเดียนี้มาแชร์ให้กับสมาชิกฟังในช่วงเช้านี้นะคะท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะคะฝากพิมพ์คำว่าคิดถึงนะจ๊ะเหมือนเดิมนะคะสไตล์แฟนเพจบัญชีอย่างง่ายสักนิดนึงเดี๋ยวดูซิมีใครเข้ามาหรือยัง รอ10วินาที นี่เต๊ะว่าเอาต้องคิดเลข โอเคโอ้เกือบ200ท่านสวัสดีนะคะพี่เกตตี้โอ้ยดิฉันชอบชื่อคุณนะ เราควรมาเป็นพันธมิตรใช่ไหมคะเนี่ยฮะนะคะพี่เกตตี้บัญชีอย่างง่ายโอ้ my god <laughs> ดีค่ะดีนะคะโอเคโอ้มีคนทักทายเข้ามาแล้วนะคะมาเริ่มกันเลยแล้วค่ะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่กำลังจะอธิบายให้ทุกท่านทราบเนี่ยก็มันจะเป็นเรื่องเราเรียกกันว่าเป็นการสะท้อนกันละกันเพราะค่อนข้างมั่นใจนะคะว่าหลายท่านก็จะพอจะมีไอเดียนะคะในมุมมองความคิดตัวเลขตรงนี้อยู่แล้วนะคะ จะอธิบายโยงเข้าไปในกลุ่มของ กระบวนการก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะโยงไปจบที่เรื่องของภาษีให้นะคะ หากจะมีหนึ่งคนนะคะเคยเนี่ย รับรายได้ในรูปแบบของเงินเดือนเดือนละ 30,000 นะคะแล้วคนนี้เนี่ยก็ออกมาแล้วค่ะนะคะออกมาค้าขายนะคะได้ 200,000 ต่อเดือนอันนี้คือรายเดือนนะคะ 200,000 ต่อเดือนถามว่าปัญหาเนี่ยก็คือว่าเอ๊ะทำไมคนที่ออกมาค้าขายได้เดือนนึงเนี่ยเป็นแสนเลยนะคะจากที่เคยได้เดือนละ 30,000 แต่ปัจจุบันเนี่ยมีปัญหาก็คือขาดสภาพคล่องจังเลย นะคะขาดสภาพคล่องตอนนี้นะคะเหตุการณ์ตัวนี้เริ่มปรากฏแล้วขาดสภาพคล่องแปลว่าอะไรคะเงินสดในมือมันไม่ได้มากขึ้นนะคะและมันก็จะมีความเสี่ยงว่าอาจจะน้อยลงในบางช่วงเวลาดังนั้นสิ่งที่กว่าจะมาอธิบายกับทุกท่านนะคะมันก็คือเรื่องของวัฏจักรการค้าขายสักนิดหนึ่งคนที่เคยทำในรูปแบบของเงินเดือนนะคะแน่นอนค่ะสิ่งที่คุณได้มาคือรายได้ที่เป็นเงินเดือนต้นทุนของคุณคืออะไร ทั้งค่าใช้จ่ายทั้งต้นทุน ต้นทุนของเงินเดือนคืออะไรคะค่ากินอยู่ใช่ไหมคะค่าเดินทางใช่ไหมคะก็จิปาถะอะไรส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นเรื่องของส่วนตัว ใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยต้นทุนของเงินเดือนเนี่ยมีค่าของไหมคะไม่นะคะดังนั้นสิ่งที่มันจำเป็นตอนนี้ที่ต้องพิจารณาคือกลุ่มก้อนต้นทุนตรงนี้นี่เอง ครูก็จะเขียนแค่คำว่าส่วนตัว ถูกไหมคะ นะ หักมาเป็นส่วนตัวค่าจ่ายส่วนตัวค่าเดินทางค่านู่นค่านั่นค่านี่นะคะส่วนที่เหลือก็คือเอาไว้กินใช้ ดังนั้นส่วนที่เหลือเนี่ย นะคะก็คือกินใช้คำว่าส่วนตัวคืออะไรคะค่าเดินทางใช่ไหมคะค่าน้ำมันรถนู่นนี่นู่นนั่นแปลว่าอะไรมันยังมีเหลือให้กินใช้กลับมาที่การค้าขายบ้างต้นทุนกับค่าใช้จ่ายของการค้าขายคืออะไรบ้าง นะคะมันจะมีเป็นก้อนๆเลยคุณผู้ชม มีทั้งหมด3ก้อนด้วยกัน กว่าจะมานะคะถึงคำว่าส่วนตัว ค่าใช้จ่ายส่วนตัวยังไม่ถึงเลยแปลว่าอะไรคะมี2ก้อนใหญ่ก่อนนะคะ400ท่านที่ฟังอยู่คุณลองดูนะการค้าขายก้อนแรกคืออะไรคะต้นทุนสินค้า ก้อนที่2ล่ะคะค่าใช้จ่าย แล้วค่อยจะมาปรากฏเป็นการหักตัวสุดท้ายคือค่าใช้จ่ายส่วนตัวเทียบเท่ากันนะคะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณต้องเข้าใจก็คือว่าเวลาทำการค้าสมมติซื้อของจากจีนมาขายอ่ะเราก็รู้ๆกันอยู่ซื้อของจากจีนมาขายต้นทุนมันต่ำใช่ไหมคะพอไปซื้อของมาขายเนี่ยต้นทุนสักประมาณเท่าไหร่ ให้เก่งเลยนะ70แปลว่าคุณมี GP เท่าไหร่คะ การขายครั้งนี้คุณมี Gross Profit หรือ GP คือ 30% นี่ถือว่าเก่งแล้วนะการขายของที่ยังมี GP 30 การซื้อของจากจีนมาขายและยังมี GP 30 ถือว่าเก่งแล้วเพราะปัจจุบันทำไมคะคนจีนมาขายเองใน Shopee Lazada แล้วถูกไหมใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยสมมติต้นทุน 70% 200,000 นะคะคูณ 70% ทอนไปละอยู่ที่ 140,000 ไม่ได้เข้ากระเป๋าแล้วนะค่าใช้จ่ายมีอะไรอีกคะค่าขนส่ง พนักงาน เงินเดือนมีไหมคะขายได้ 200,000 นะคะคุณต้องจ้างใครเพิ่มไหมถ้าคุณคนเดียวไหวโอเคจบไม่มีค่าพนักงานมีค่าขนส่งไหมมีค่าแพคเกจจิ้งไหมมีค่าโฆษณาไหมค่าแอด ถ้าคุณบอกว่าก็พอมีนะครูอัด เดือนเดือนหนึ่งเท่าไหร่อะพี่สมมติค่าขนส่งสลตะอยู่ที่ 5,000 ค่าพนักงาน เอามาพื้นฐานเลย 12,000 นี่ก็ปาไป 17,000 แล้วนะคะเอาค่าแอดอีกสักเท่าไหร่ดี 10,000 โอ้โหนี่เกินหรือยังเนี่ยนะคะ ดังนั้นสิ่งที่กำลังจะชี้แจงอยู่ตรงนี้เนี่ยจะทำให้ทุกท่านนะคะเห็นว่ายอดรายได้จากการขายอ่ะมันไม่ได้เหนาะเหมือนเงินเดือนนะเดี๋ยวดูต่ออีกนิดนึงนะเดี๋ยวจะโยงไปเรื่องของการขาดสภาพคล่องด้วยสักครู่นะคะ อันนี้รวมกัน 27,000 อ่ะ 27,000 แล้วนะ แปลว่าอะไรคะแปลว่าก้อนค่าใช้จ่าย2ก้อนเนี้ย ใช่ไหมคะ รวมกันเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 167,000 สองก้อนนี้รวมกัน ดังนั้นสิ่งที่ ทุกท่านเห็นในตรงนี้นะคะขวัญกำลังจะอธิบายว่ามันจะไปเหลือจริงๆแล้วเลยเนี่ยเอาไปกินใช้ส่วนตัวเนี่ยตัวนี้นะเอาไปกินใช้บรรทัดนี้เลยนะคะ อยู่ประมาณสัก 33,000 กว่าบาทก่อนจะเอาไปหักส่วนตัวดังนั้นน่ะถ้าเป็นการเซตนะคะเป็นการเซตก็คือเมื่อก่อนเคยมีเงินเดือนอยู่ 30,000 เอาไว้หักรายจ่ายส่วนตัวเอาไว้เดินทางนู่นนี่นู่นนั่นเอาไว้กินใช้ มันก็เทียบเท่ากับว่าเวลาจะเทียบผลของการค้าเนี่ย คือเหมือนเอาเงินเดือนในอดีตอ่ะ นี่ มาหักด้วยต้นทุนมาหักด้วยค่าใช้จ่ายทั้งก้อนก่อนเหลือเท่าไหร่อันนั้นน่ะเอาไปกินใช้แปลว่าอะไรคะอย่าเพิ่งลืมไปว่าเงินที่เข้ามีรายจ่ายหลายอย่างที่จำเป็นต้องจ่ายแล้วรออยู่ไม่ได้หมายความว่าโอ้โหออกจากงานมาเงินเดือน 30,000 วันนี้มาขายได้ 200,000 กว่าบาทรวยแล้ว ท้ายที่สุดพอทอนรายจ่ายที่เกิดจากธุรกิจฟังทันใช่ไหมคะทอนรายจ่ายที่เกิดจากธุรกิจเนี่ยถ้ามันเท่ากับเงินเดือนที่เคยได้หรือมากกว่านิดหน่อย พอโอเค พอลุ้นแต่บางท่านบอกว่าจากเงินเดือน 30,000 ตอนนี้ขายได้ 150,000 แล้วนะออกมาทำการค้าขายได้เดือนละ 150,000 โอ้โหพอทอนค่าใช้จ่ายเหลือตรงเนี้ย จุดดอกจันตรงเนี้ยน้อยกว่าเงินเดือนคราวก่อนเนี่ยตัวนี้ก็จะเริ่มอยู่ยากกลับมาที่เคสนี้บ้างที่กบอกว่าทำไมนะขายได้ขนาดนี้แล้วมันต้องยังเกิดสภาพคล่องอยู่ การขาดสภาพคล่องจุดนี้นะคะมันเกิดได้ตรงนี้ค่ะว่าในเดือนนี้เนี่ยคุณขายได้ 200,000 คุณเริ่มมั่นใจแล้วว่าสินค้าที่คุณเลือกมายังมีความสามารถในการทำกำไรคุณก็เริ่มทำการซื้อสต็อกมามากขึ้น แปลว่าอะไรคะคุณคาดหวังว่า แทนค่าเลยนะเดือนหน้าเนี่ยนะ เดือนหน้าคุณจะลองโหมดูคุณจะมีรายได้จากการขาย 400,000 โหมดูเลยนะแล้วเมื่อกี้นะคะ ต้นทุน 70% คุณก็ต้องมีต้นทุน 70% เนี่ยก็คือ 280,000 อ้าวค่าใช้จ่ายอีกประมาณก้อนหนึ่งเท่าเดิมอยู่ที่ 27,000 สิ่งที่คุณเห็นคืออะไรคะ สิ่งที่คุณเห็นคือเฮ้ยถ้าเราขายได้มากขึ้น 400,000 นะคะหัก 280,000 หัก 27,000 เอาเท่าเดิมเลยนะคะมีค่าแอดค่าอะไรเท่าเดิมคุณจะได้กำไรมากขึ้น สมมติฐานในหัวคุณมาทันทีคุณฟังทันใช่ไหมคะอันนี้คือสมมติเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงจากคนเงินเดือนมาเทียบเฮ้ยอยู่ได้แล้วถ้าเราขายได้มากขึ้นก็ดีดิกำไรตรงนี้จะได้มากขึ้นจะได้ใช้ส่วนตัวได้ดีขึ้น ตัวเลขในหัวกลายเป็นจาก 200,000 เป็น 400,000 หากกบต้นทุนโอ้โหเห็นแล้วว้าวมากแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงบนโลกใบนี้คืออะไรเกิดก่อน ระหว่างรายได้กับต้นทุน ถ้าคุณ pre-order อันนี้อันดับหนึ่ง ถ้าคุณ pre-order คุณจะได้เงินเข้ามาก่อนแต่ว่าบนโลกความจริงไม่ใช่ บนโลกความจริงคือ คุณซื้อ คุณสั่ง ทั้งซื้อทั้งสั่งสินค้าเข้ามาก่อน พอสินค้าเข้ามา ใช่ไหมคะ ในขณะที่คุณสั่งคุณรู้แล้วว่าคุณไปตัดล็อตมา คุณตัดบัตรเครดิต คุณจ่ายตังเข้าไป คุณก็เริ่มรู้ว่ามีอะไรมาขาย คุณค่อยขาย เงินทยอยได้ แต่ของจ่ายไปแล้ว แปลว่าเงินออกไปก่อน ของอะไรคะ ทยอยได้ นะคะ รายจ่ายตัวนี้ตามมา แล้วกำไรเดี๋ยวมาเหลือปลายเดือน ลำดับแบบนี้ใช่ไหม ของซื้อไปก่อน เมื่อเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย ประเด็นคือเงินที่มันไหลเข้ามาในเดือนแรกที่ขายถือว่ามีกำไร มันแทบจะไม่พอกับการไปซื้อของสต็อกล็อตใหม่ด้วยซ้ำ ไปรูดบัตรเครดิตเพิ่มค่ะ ไปหาแหล่งทุนมาเพิ่ม เพื่อคาดหวังว่าจะได้ 400,000 ถูกไหมคะ เพื่อให้หวังว่ากำไรจะมากขึ้น เอาเงินทั้งหมดจากรายได้บวกเงินกู้ต่างๆ ไปอัดสต็อกเข้ามา ภาวะการขาดสภาพคล่องเกิดขึ้นได้อยู่แล้วค่ะ ในจังหวะการเริ่มต้นที่มีการขยายของยอดขาย มีการอัดสต็อกมามากขึ้น เรื่องนี้สำคัญ ดังนั้นเนี่ยกลไกการแก้ไขถ้าคุณทำได้ให้คุณซื้อของต้นทุนของการซื้อของมาแบบเครดิต ยกตัวอย่างเช่น คุณดูไปเลยว่าบัตรเครดิตของคุณน่ะถ้าคุณไปซื้อของจาก ที่ไหนสักที่หนึ่งเราสามารถรูดบัตรเครดิตได้ไม่มีค่าธรรมเนียม ให้คุณดูเลยว่าการซื้อสินค้าที่เป็นต้นทุนเนี่ยที่เป็นต้นทุนนะคะ ที่เป็นต้นทุนมาเพื่อขยายสต็อกล็อตเนี่ยเครดิตได้ไหมไปต่อรองจากจีน หรือว่าไปต่อรองจากซัพพลายเออร์สมมุติเขาไม่ให้เครดิต คุณต้องรูดบัตรเครดิต ถ้าเขาไม่ให้วงเงินเชื่อ คุณต้องรูดบัตรเครดิต แล้วไปดูช่วงการตัดบัตรเครดิต สมมุติบัตรเครดิตของคุณตัดวันที่21 22อ่ะถล่มซื้อไปเลย ทันไหมคะ ใช้บัตรเครดิตรูดหลังวัน cut off ซื้อไปเลย แล้วเร่งของให้มา เพราะว่าอะไรคะ ก้อนต้นทุนนี้เงินยังไม่ต้องจ่าย แล้วก็พอของมาถึงเร่งขาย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 สรุปคุณก็ลำดับใหม่ อันนี้แม้มันจะเกิดขึ้นก่อน แต่ว่ามันเป็นเครดิต เงินจะได้เข้ามาก่อน แล้วเราก็จะไปจ่าย ค่าใช้จ่ายในเดือน แล้วเราก็ค่อยเอามาชำระบัตรเครดิต แล้วถึงจะเป็นกำไร ลำดับ เปลี่ยนทันที แต่ถ้าซื้อสดต้องระวัง ดังนั้นในช่วงของการเติบโตของรายได้นะคะกดปิดรายละเอียดอันอื่นก่อนนะคะ เทียบนิดเดียว ในจังหวะช่วงการเติบโตของรายได้จากการค้าเดือนละ 200,000 กำไร 30,000 ใกล้ๆกับตอนเป็นพนักงานประจำ เวลามองอย่ามองรายได้ให้มองรายเหลือ นะคะ เมื่อเทียบดูว่าเราพอกินใช้ไหม ดังนั้นพอช่วงเติบโต 200,000 เป็น 400,000 เป็น 600,000 โอ้โห บอกได้เลยว่าการรันเงินไปอยู่ในสต็อก การสั่งซื้อ การวางมัดจำ และยิ่งถ้าเราขายไม่หมด มีสินค้าคงเหลือ บอกเลยค่ะ ถ้าบริหารไม่ดีเนี่ย เงินไม่เหลือเลย นึกออกไหมคะ ดังนั้นผู้ประกอบการใหม่นะคะ อยากให้ระวังตรงนี้ด้วยสักนิดหนึ่ง ให้เป็นข้อคิดสำหรับเช้านี้ หวังว่าจะมีประโยชน์ ถ้าท่านไหนรู้สึกว่า โอ้โห มีประโยชน์จังเลยนะคะ ฝากกดหัวใจรัวๆ พิมพ์คำว่าคิดถึงนะจ๊ะ เหมือนเดิมนะคะ ไหนมีคำถามไหม เดี๋ยวฝากพิมพ์มาเลยตอบตรงนี้แป๊บหนึ่ง มันจำเป็นนะคะเป็นคณิตศาสตร์101นะคะอู้มีคนทักทายเข้ามาเต็มไปหมดเลยนะคะ <laughs> อยู่ด้วยกันนะคะกับเพจบัญชีอย่างง่ายกวัดก็อยู่ตรงนี้กับแฟนเพจบัญชีอย่างง่ายแบบนี้แหละค่ะนะ โอเค ได้เลย ได้นะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีประโยชน์นะคะกวัดขอตัวก่อนแล้วกันสำหรับเช้านี้นะคะอย่าลืมพิมพ์คำว่าคิดถึงนะจ๊ะมาด้วยนะคะสวัสดีค่ะ